สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนนะคะทำอาหารสุนัขโฮมเมดแบบมีวุ้นค่ะ มาติดตามดูนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาอกไก่ลอกหนังนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นขนาดไหนก็ได้ค่ะ เพราะยังไงเราก็เอาไปลงเครื่องปั่นนะคะ ก็คือจะใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ความชอบ เสร็จแล้วเอาไปลงเครื่องปั่นนะคะ ทั้งหมดที่เราหั่นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผักคะน้านะคะมาหั่นนะคะ ก็หั่นตามใจชอบเราค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปั่น โอเคค่ะ หลังจากว่าเอาอกไก่แล้วก็คะน้านะคะ ใส่เครื่องปั่นแล้วเราก็ปั่นหยาบๆรอบแรกก่อนนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราปั่นหยาบๆรอบแรกแล้ว เราก็จะนำข้าวสวยมาเติมนะคะดาวสูตรดาวก็จะใส่ข้าวสวย 3 ช้อนชา ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาปั่นรวมกันอีกรอบให้หยาบๆนะคะ โดยการไม่ต้องการให้เนียนมากนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เวลาเซตตัวจะได้มีความสวยและน่าทานค่ะ ค่ะหลังจากปั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ โอเคค่ะ หลังจากนี้เราจะเอาส่วนผสมที่เราปั่นเสร็จทุกอย่างนะคะ ไปผัดกับน้ำมันมะกอกนะคะ ค่ะ หลังจากนี้เราจะใส่น้ำมันมะกอกประมาณนะคะ 1 ช้อนชานะคะ กะเอานะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ในส่วนผสมของน้ำมันมะกอกนะคะ จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของรักษาผิวหนัง ลดรังแคแล้วก็บำรุงเส้นขนให้นุ่มสลวยเงางามนะคะ ซึ่งดีกับน้องหมามาก แล้วเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ มาผัดกับน้ำมันมะกอกให้เข้ากันนะคะ ผัดกับไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างกับน้ำมันมะกอกคลุกเคล้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมสุกดีนะคะ คราวนี้ดาวก็เติมน้ำลงไปนะคะ ประมาณ 1 แก้วนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ เหมือนแบบเป็นการเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง คราวนี้ก็จะเติมผงวุ้นนะคะ เราจะใช้แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็กะอุณหภูมิเอาค่ะ แต่ไม่อยากให้เดือดมากนะคะ ค่อยๆเติมไปนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าดาวเติมผงวุ้นไปแค่นิดเดียวนะคะ ให้ทั่วนะคะ คราวนี้พอเราเติมผงวุ้นแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ระหว่างที่เราคนให้เข้ากันนะคะ สักประมาณ 3 นาทีได้อะค่ะ คนตอนนี้ก็คือเราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมไปใส่ภาชนะให้เซ็ตตัวนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ พอทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เราเตรียมทุกอย่างมาเทใส่แม่พิมพ์เลยค่ะ คราวนี้ก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนอยากจะใส่แม่พิมพ์แบบไหนของเราก็จะใส่เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วนำน้องทั้งสองก้อนเนี่ยเอาเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีเราก็จะได้ข้าววุ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนเสร็จแล้ว
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหมความได้ เดี๋ยวเราเอามาแกะ แล้วเอาให้เด็กๆลองทานดูนะคะ ว่าเขาจะชอบมากน้อยแค่ไหน
เอาละค่ะ เดี๋ยวดาวหยิบมา1ชิ้นมาลองแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆแซะเนาะ ทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ภาชนะสิ่งที่เราเตรียมเอาไปให้น้องเป๋าตังทานนะคะ ก็คือชามสแตนเลสใบใหญ่เนาะ มาดูกันค่ะว่าวุ้นดาวจะออกมาสวยมากน้อยแค่ไหน ลุ้นไปด้วยกันนะคะ เอาละเป็นยังไงทุกคน มันดูหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามดูนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวดาวจะเอาวุ้นตัวนี้ค่ะ ตัดแบ่งและเอาไปเสิร์ฟน้องเป๋าตังนะคะ
หลังจากอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาตัดกันค่ะ ตัดยังไง ตัดยังไง ว่าจะให้น้องกินขนาดไหน ดาวกะว่าจะให้น้องกินเช้าและเย็นนะคะ เป็น2มื้อ เดี๋ยวมาดูกันตอนเอาไปให้น้องกิน
ค่ะหลังจากตัดเป็นครึ่งหนึ่งเรียบร้อยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งดาวจะเอาเข้าตู้เย็นนะ เอาไว้ให้น้องทานตอนมื้อเย็นนะคะ อันนี้ก็จะทานเป็นมื้อเช้านะคะ ดาวก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพราะว่าน้องเป๋าตังอ่ะเป็นหมาชิวาว่าค่ะ น้องก็จะค่อนข้างเวลากินเขาก็จะชอบอะไรเล็กๆอะค่ะ ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเอาไปเสิร์ฟให้เป๋าตังแล้วเป๋าตังจะกินหมดไหมทุกคน
ทุกคน ตอนนี้แนะนำให้รู้จักน้องเป๋าตังนะคะ มาดูเป๋าตังกัน ว่าเป๋าตังชอบมากน้อยแค่ไหน <laughs> อร่อยเหรอลูก ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน โอเค ตอนนี้น้องเป๋าตังเป็นแม่ลูกอ่อนนะทุกคน เดี๋ยวดาวพามาให้ทุกคนดู นี่ลูกชายน้องเป๋าตัง เดี๋ยวรอกินนมนะคะ ตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ก็เมนูเนี้ยดาวตั้งใจทำเพื่อน้องเป๋าตัง เพราะว่าน้องเป๋าตังอ่ะ ต้องให้นมลูกก็เลยต้องการโปรตีนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็เลยเน้นพวกไข่ไก่แล้วก็อกไก่ เนาะมันจะได้สร้างน้ำนมได้ดี นะคะ แล้วก็มีผักคะน้า แล้วก็ ข้าวสวยเสริม แล้วก็มีน้ำมันมะกอกอีกอย่างหนึ่ง มาค่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามเพิ่มเติมด้วยนะคะ ฝาก Subscribe แล้วก็กดติดตามเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของดาว ติดขัดยังไงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เพราะเป็นมือใหม่ในการทำคลิปนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ